สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับสวัสดีครับผมนะครับจากเว็บไซต์ mrcondomthailand.com ครับรีวิววันนี้ผมจะมารีวิวถุงยางทุกตัวนะครับที่เพิ่งนำเข้ามาใหม่ในล็อตนี้แล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะเป็น กล่องดีไซน์นะครับที่มีสีสันสวยงามแล้วก็นำมาจากการ์ตูนมังงะชื่อดังของประเทศญี่ปุ่นนะครับอย่างตัวดัมโบแล้วก็เนียนโบนะครับ ในวิดีโอนี้ครับผมจะไม่ได้แกะตัวถุงยางให้ดูนะครับแต่ว่าจะรีวิวให้ดูว่าแต่ละกล่องนะครับเป็นอะไรแบบไหนยังไงส่วนที่ลงรายละเอียดนะครับว่าแต่ละรุ่นนั้นเนื้อถุงยางเป็นยังไงขนาดเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแยกให้แต่ละรุ่นเลยนะครับไม่ต้องห่วงรอรับชมกันได้เลย เริ่มจาก3ตัวแรกเลยนะครับจะเป็นโอกาโมโต้ที่ใช้ตัวละครชื่อดังจากการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับเรื่องโยซุบะก็คือจะมีตัวที่ชื่อ ดันโบนะครับซึ่งดันโบก็แปลว่ากระดาษลังแล้วตัวนี้ก็จะเป็น เนียนโบจะเป็น การ์ตูนหน้าแมวนะครับอัน เพื่อนๆคนไหนครับเคยเห็นเจ้าดันโบกับเนียนโบนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ซึ่งไอเดียของถุงยางทั้ง3รุ่นนี้นะครับก็เป็นไอเดียของทางโอกาโมโต้นะครับผู้ผลิตถุงยางอนามัยในญี่ปุ่นที่เขาได้ออกมาคิดกันว่าจะทำยังไงนะครับที่จะลดการท้องก่อนวัยอันควรแล้วก็เป็นการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็เลยเป็นที่มาครับที่ใช้เจ้าตัวการ์ตูนทั้ง3ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้เยาวชนของญี่ปุ่นนั้นกล้าใช้ถุงยางมากขึ้นแล้วก็เนื้อถุงยางเนี่ยก็เป็นสีชมพูนะครับดูน่ารัก ดูน่าใช้นะครับ ซึ่ง3รุ่นนี้ครับก็ถือว่าได้รับความนิยมมากนะครับใน เยาวชนญี่ปุ่น ทั้ง3รุ่นนี้นะครับจะเป็นไซส์มาตรฐานไซส์52มิลลิเมตรครับมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 0.04 มิลลิเมตรถึง 0.05 มิลลิเมตรครับความแตกต่างของทั้ง3รุ่นนั้นก็คือเจ้าตัวนี้ครับจะเป็น ไซส์52 standard ธรรมดานะครับส่วนตัวสีฟ้านี้ก็จะเป็นไซส์52ที่มีปริมาณสารหล่อลื่นมากเป็นพิเศษนะครับดูได้จาก หยดน้ำด้านหลังครับ นี่ครับมีเจล3หยดนะครับส่วนว่า standard ก็จะมี หยดเดียว ตัวต่อมาครับรุ่นเนียนโบนะครับ เป็น สารหล่อลื่นนะครับเป็นเจลหล่อลื่นที่ให้ความรู้สึกแบบอุ่นๆนะครับให้ความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีเจล มากเป็นพิเศษนะตัวนี้3ตัวต่อมาครับเป็น ซีรีส์ Okamoto Zero Two นะครับก็จะเป็นถุงยางที่ผลิตจากโพลียูรีเทนครับแต่ว่ามีความหนา 0.02 มิลก็ถือว่าบางมากๆนะครับแต่ว่าที่บางที่สุดก็คือ 0.01 มิลลิเมตรนะครับ คนญี่ปุ่นหลายๆคนนะครับเขาก็ไม่ได้จะซื้อ 001 ใช้ทุกคนนะครับบางคนเขาก็ใช้ 002 ครับเนื่องจากว่า ความ รู้สึกเสียวนะครับก็พอๆกันแล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่าประมาณ 40% เลยนะครับหลายๆคนก็นิยมใช้ 002 ในซีรีส์ของ Okamoto Zero Two จริงๆแล้วนะครับมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่ารายละเอียดลูกเล่นก็จะต่างกันก็แค่เพียงเรื่องของ สีตัวเนื้อถุงยางครับอย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับ Okamoto Zero Two Color ก็คือลูกเล่นของเขาก็จะเป็นชิ้นแรกครับเป็นสีชมพูชิ้นที่2เป็นสีฟ้าชิ้นที่3เป็นสีส้มอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ต่างกันมาก ส่วนไอ้รุ่นที่เป็น standard ก็จะเป็นแบบไซส์52สีใสอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนเจ้าตัวนี้ครับที่พิเศษก็คือเป็น002นะครับแต่ว่าเป็นไซส์56ครับก็คืออันนี้เป็นไซส์ L แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็นแบบเพิ่มเจลมากเป็นพิเศษนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการหล่อลื่นนะครับอันนั้นแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เอาตัวนั้นมาด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ขายดีในร้าน Mr. Condom นะครับก็จะเป็นรุ่น Okamoto 002 แบบ Real Fit ไม่ก็ 002 แบบ Standard แล้วก็สำหรับคนที่ไซส์56นะครับก็จะเป็นตัว L ไซส์นี้ครับ ตัวต่อมาครับเป็นถุงยางแบบมีปุ่มจากบริษัทซากามินะครับกล่องแดงเป็นแบบ500ปุ่มมีทั้งหมด5ชิ้นครับส่วนกล่องดำกล่องใหญ่จะเป็นแบบ 1,000 ปุ่มมีทั้งหมด10ชิ้น สังเกตที่กล่องนะครับจะเป็นภาพวาดคล้ายๆกันครับออกแบบโดยศิลปินที่ชื่อว่าคีธ แฮริงนะครับเป็นชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงในการทำ street art นะครับในช่วงปี 1980 ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคเอดส์นะครับแล้วก็หลังจากที่เขารู้ว่าเขาจะอยู่ในโลกนี้ได้อีกไม่นานนะครับเขาก็ได้จัดตั้งมูลนิธิที่ชื่อว่าคีธ แฮริงขึ้นมานะครับ เพื่อช่วยเหลือเด็กๆแล้วก็ผู้ป่วยโรค HIV ครับ ตัวต่อมาครับถุงยางอนามัย Okamoto Cloudy ไฮไลท์ของเขาก็คือรุ่นนี้ถูกออกแบบโดย ช่างทอชาวแอฟริกาครับจุดประสงค์ของรุ่นนี้ก็คือเป็นการ ช่วยเหลือบริจาคสนับสนุนการศึกษาให้กับพี่น้องในทวีปแอฟริกานะครับโดยเขาจะนำรายได้จากการขายถุงยางในรุ่นนี้ไปบริจาค เพื่อสร้างอาชีพแล้วก็สนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กๆในแอฟริกาครับ ก็เป็นไซส์52 Standard นะครับ1กล่องมี6ชิ้นเป็นสีชมพูครับ รีวิววันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับยังไงฝากเข้าไปกดติดตามสินค้าของร้านเราได้นะครับที่เว็บไซต์ mrcondomthailand.com ครับศูนย์รวมถุงยางคุณภาพดีจากประเทศญี่ปุ่นครับวันนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ